สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้มี Toyota Fortuner โฉมแชมป์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นโฉมที่หลายท่านตามหานะเพราะคันนี้สุดพิเศษสุด Exclusive นะครับ เป็น Toyota Fortuner ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time นะครับ รถเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าท็อปที่สุดของท็อปที่สุดในปี สิบสอง แล้วนะครับ ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับหกแปดเก้า นะครับ คันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน ต้นนะครับ ก็ต้องยอมรับนิดนึงเนาะ เพราะว่าปีรถเป็นปี สิบสอง นะครับ ตัวรถเป็นสีดำนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับ รถสวยๆกันเลยทีเดียวนะ สีดำเงาทั้งคันนะครับ ชุดแต่งรอบคัน ที อาร์ ดี Sport นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ อันนี้ก็มีการส่งมอบรถนะครับ น้องนะครับ น้องฟางนะ เป็นน้องในทีมผม และคนที่ถ่ายรูปคือพี่เป็กนะครับ ขายรถตู้นะครับ เป็นสมาชิกในทีมนะครับ คันนี้เดี๋ยวให้ดูรอบคันนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่า ที อาร์ ดี Sport เนี่ยแทบพลิกแผ่นดินหาเหมือนกันนะ เพราะว่ารถหายากนะ และยิ่งเป็นสีดำนะครับ เป็นตัวขับสี่นะครับ แม็กสีเทานะครับ เป็นแม็กสีเทากันแบบนี้นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลง detail ยิบย่อยให้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ ว่าสีนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เป็นตัว ที อาร์ ดี สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี สวยๆเลยสีดำคันนี้นะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo นะครับ สำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าอึดถึกทนนะครับ ราคาดีด้วยนะ หกแปดเก้า นะ ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ หกเจ็ด ปีนะครับ รถสวยๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาลง detail ด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าคันนี้ก็เป็นดวงหลักเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ แต่เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ที่มีหลอดอยู่ข้างในนะ มันไม่ใช่โปรเจคเตอร์แบบเต็มดวงนะ เป็นโปรเจคเตอร์ที่มีหลอดไส้อยู่ข้างใน จะเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นหลอดปกติก็ได้นะครับ โคมไฟก็ใสๆอย่างนี้เลยนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ สำหรับคันนี้ดูชุดกันชนนะครับ แนบสนิทเลยนะครับ โป่งลงโป่งล้ออะไรต่างๆนะครับ สีเดิมสวยมากนะ รถจอดในร่มนะครับ ชุดกันชนมีให้หมดนะครับ สเกิร์ตรอบคันเป็น ที อาร์ ดี นะครับ แล้วก็เป็น two-tone นะครับ เป็นสีเทาตัดสีดำ ที อาร์ ดี นะครับ ได้ทะเบียนคันนี้ไปเลยนะ สี่ศูนย์สี่เจ็ด นะ กับ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี Full Time คันนี้นะครับ นี่รถสวยมากนะครับ มีหูช้างให้ด้วยนะ กระจกนะครับ ท่านผู้ชมเห็นแสงเงาก็น่าจะทราบดีว่ารถสีสวยมากนะครับ น่าจะมีผมมองแล้วผมว่าเหมือนน่าจะมีการปรับเซ็ตโช้คมาใหม่นะตัวเนี้ย เพราะว่ามันรู้สึกมันจะต่ำกว่าปกตินะครับ เนี่ยรถเดิมๆนะ สังเกตได้เลยเหมือนมันจะต่ำกว่าปกติ เจ้าของเดิมน่าจะมีการไป set up มานะครับ ล้อแม็กก็เป็นแม็กสีเทากันนะครับ พร้อมโลโก้ ที อาร์ ดี นะครับ รัดด้วยยางมิชลินนะครับยางดอกเหลือๆเลยนะครับ สวยมากสำหรับคันนี้นะ ได้ยางใหม่นะครับ รถใหม่นะครับ คุ้มๆไปเลยนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายนะครับ คันนี้ไม่มีสองอย่างก็คือไม่มีฟิล์มกับยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ สติกเกอร์คาดข้าง ที อาร์ ดี Sport Evo มีให้หมดนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ กับบันไดเป็นสีดำนะครับ ไร้ริ้วรอยนะครับ รถไม่มีเบียด ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ เพชรยนต์การันตีคุณภาพนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวรถครอบครัวคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ด้านหลังก็เป็นดรัมเบรก เป็นดรัมเบรกแล้วก็มีพ่นกันสนิมมาให้นะพ่นกันสนิมมาให้ด้านหลังนะครับ ยางมิชลิน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยาง touring ยางปีอะไร ยางปีสิบเก้าอ่ายางปีสิบเก้านะครับ ตีปิงถ่วงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับ บางโครงบางโคลนอะไรต่างๆ ชุดคัสซีเนี่ยเดิมๆนะครับ ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยสภาพสมบูรณ์มากนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ มีเบ้ากันรอยมือเปิด เบ้ากันรอยฝาถังน้ำมันนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมกดเปิดไว้นะครับ เบ้ากันรอยฝาถังน้ำมันนะครับ ไฟท้ายเป็นดวงแดงนะครับ โคมเป็นโครเมียมนะ ถ้าเป็นตัว Midnight Shine โคมจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เป็น ที อาร์ ดี Sportivo ปี สิบสอง นะครับ ขับ สี่ แบบ full time นะครับ ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลา แต่ว่าเขาจะถ่ายเทกำลังไม่เท่ากันนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีชุดแต่งเป็นสเกิร์ตรอบคันมานะครับ เป็น ที อาร์ ดี Sport นะครับ แล้วก็มีปลายท่อออกมาตรงนี้เว้าปลายท่อให้ แล้วก็มีไฟทับทิมซ้ายขวานะครับ คันนี้มีระบบควบคุม บี เอส ซี นะครับ แล้วก็โลโก้ ที อาร์ ดี Sport มาให้นะครับ อยู่ขวามือนะไฟท้ายโดนัทดวงแดงนะครับ คาดหลังเป็น Fortuner นะครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ ใบปัดเรียบร้อยมีให้ แล้วก็ไล่ฝ้ามีให้ กระจกเป็น Toyota แท้นะครับเนี่ยมองเห็นไหมนะกระจกเป็น Toyota แท้นะครับ โคมเดิมๆนะครับ รถสวยๆ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo ขับ สี่ แบบ Full Time นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านในนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ แล้วดูตรงสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ของ ที อาร์ ดี ก็จะเป็นโลโก้ ที อาร์ ดี มาเลยนะครับ หลังโครงหลังคาไม่มีบุบนะครับ ไม่มีเก็บงานสีแน่นอนนะครับ บอกเลยว่ารถจอดในร่มนะครับ พร้อมไฟเบรกนะครับ รถสวยๆสำหรับคันนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับ เปิดมาข้างในนี่สะอาดมากนะครับ มีสครับเพจด้านหลังมาด้วยนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้ ภายในโดยรวมเป็นสีเบจนะครับ เป็นสีเบจหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวพรมเนี่ยเป็นสีออกเทาๆนะครับ ตัวเบาะเป็นสีเบจนะครับ แล้วก็ที่บุหลังคาเป็นสีเบจหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างตัวรถนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เดิมๆนะครับร่องน้ำเนี่ยไถขึ้นไปนะครับ ไถขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูรอยต่อต่างๆนะครับ เดิมหมดนะครับ จุดเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ละเอียดชัดเจนทุกจุดนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับ คันนี้สวยมากผมบอกแล้วว่าถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามากันได้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเดินสายอะไรไว้นะ ถ้าจะเป็นสายกล้องหรืออะไรสักอย่างนะครับ แต่หัวน็อตไม่มีขยับนะครับนะอย่างโครงสร้างตัวรถ body เดิมๆนะครับ อยู่ครบหมด นะครับ สวยมากนะครับ ตัวเบาะก็สะอาดสำหรับคันนี้นะ ภายในเป็นสีเบจตรงนี้เป็นที่เก็บแม่แรงถุงเครื่องมืออะไรต่างๆนะครับเบาะก็เก็บแขวนแบบนี้นะครับ เก็บแขวนเหมือนตัวปัจจุบันเลยนะครับ ตัวเบาะก็พับได้สาม step เหมือนกันนะครับ รถสวยมากสำหรับคันนี้นะ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี Sport Evo นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มีระบบ Cruise Control มาให้นะครับ คือยางแพงมากเลยยางตัวเนี้ยนะ เป็นยางมิชลินนะครับ ดอกยางนี่ยังเหลือๆเลยนะ ยางปีสิบเก้านะนะเจ้าของเดิมน่าจะเป็นซื้อยางแบบตกปีมาแต่ดอกท่วมเลยนะ ดอกน่าจะยังไม่ใช่ใช้เลยนะครับคัสทรงคัสซีอะไรต่างๆเนี่ยสวยๆกันเลยนะครับ แล้วก็ scuff plate ประตูสี่บานมันจะมีไฟนะครับ มันจะมีไฟมาให้นะครับ ขณะตอนคืนจะสวยมากนะครับ แล้วก็มีพรมอะไรต่างๆเข้ารูปมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะเป็นสีเบจราคาเป็นสีเบจนะครับ ประตูเดิมนะครับ กระจกโตโยต้านะครับ ระบบ cruise control นะครับ แผงประตูเป็นสี เป็นหนังสีเบจนะครับแต่ตรงนี้เก็บงานให้นะ ตรงนี้เก็บงานให้นะ แล้วก็ครอบด้วยโครเมียม เอ้ยไม่ใช่โครเมียม ครอบด้วย Kevlar นะ เป็น Kevlar เป็นเหมือนคาร์บอน Kevlar นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมสวยๆเลย ตัวเบาะสะอาดมากนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ดูได้เลยนะ ร่องรอยการใช้งานต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีบิว สภาพสมบูรณ์และสวยมากนะ อันนี้เขาเรียกว่ารถมือสองของจริงเลยนะ ตัวเบาะว่ามีสลักคำว่า ที อาร์ ดี นะครับ สลักคำว่า ที อาร์ ดี นะครับ เบาะเนี่ยต้องขัดนะ อันนี้มันยังมีแบบคราบไคลอยู่นะครับ เนี่ย ถ้าเบาะทำมาหุ้มมามันจะไม่เป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้เบาะเดิม เดี๋ยวต้องขัด ต้องขัดตรงนี้มันเป็นคราบไคลของเบาะนะครับ ขัดทำความสะอาดให้ก็สวยหรูเลยนะครับ ด้านบนก็เป็นแอร์นะครับ เป็นแอร์ตอนที่สองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับ นี่ข้างในสะอาดเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับนะแผงประตูเป็นสีเบจอย่างเหมือนกัน เป็นสีเบจเหมือนกัน กระจกเป็นโตโยต้าแท้เหมือนเดิมนะครับ รถสวยๆเลยสำหรับคันนี้นะ นี่นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ ซอกประตูนะครับ scuff plate มีไฟที่ผมบอกนะ scuff plate มีไฟ แล้วก็ซอกประตูก็หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ตัวรถคันนี้ไม่มีโดนกระแทกด้านข้างด้านหน้าด้านหลังแน่นอนนะครับ เมื่อสักครู่พาชมหมดแล้วนะครับ รอบคันนะครับ ชุดกันชนนี่แนบสนิทแล้วฝาท้ายก็ไม่มีแกะน็อตสักตัว แล้วก็ซอกประตูตรงเสา A เสา B ก็เดิมๆหมดเลยนะครับ คันนี้ก็มีระบบปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เป็นอะไรนะที่เปิดที่ปัดน้ำฝนอะไรสักอย่างนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าไฟมันออโต้ด้วยนะ มันเป็นรุ่นท็อปแบบท็อป ไม่รู้จะท็อปยังไงอะนะครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ วี เอ็น Turbo นะครับ แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มีระบบ Cruise Control มาให้อยู่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ เป็น เป็นหนังแล้วก็หุ้มด้วย Kevlar ด้านบนนะครับ ตรงจอกลางก็จะเป็น Kevlar นะครับ อ่ะเนี่ยจอกลางเป็น Kevlar นะครับ เป็นจอ Toyota แท้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้มีเนนะ มีเนนะ แต่ต้องใส่ เอส ดี card นะครับ ครอบช่องแอร์ด้านบนเนี่ยเป็น Kevlar นะครับ จะเห็นได้เลยว่าไม่ค่อยมีรอยนะ ใหม่ๆ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับสำหรับแชมป์ตัวนี้นะ แอร์เป็นออโต้แล้วนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ด้านล่างมี power outlet สองฝั่งนะครับ แล้วก็ที่เปิดแอร์แล้วก็ traction control นะครับ ส่วนตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แบบตัวเก่าเนาะ แบบไม่ไม่ใช่ที่หมุนหมุนหรืออะไรนะ เป็นเกียร์ที่ให้อารมณ์แบบว่านักเดินป่าของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ ห้า speed นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า speed หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ เป็นหนังแล้วก็เย็บได้จริงมานะครับ แล้วครอบด้วย Kevlar นะครับ ห้า speed พอเป็นเกียร์ สี่ speed สิ ขออภัยนะครับ เป็นเกียร์ สี่ speed นะครับ รถสวยๆกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มีเกียร์ low มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเข้าเกียร์ four มาตรงนี้นะครับ เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะครับ ไมล์เพียง สองแสนสามพันแปดร้อย นะครับ ไมล์ สองแสนสามพันแปดร้อยสี่สิบสาม กิโลนะครับ กับรถสภาพแบบนี้นะครับ ใครเห็นใครก็ชอบนะครับ ผมบอกเลยว่ามาที่ผมจบแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ที อาร์ ดี นะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo ต้องบอกว่าแรงโคตรโคตรนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูนิดนึงนะครับ ไหนๆก็ดูมาจะจบคันละ แล้วก็มาส่องในฝากระโปรงกันนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวหน้าตาของห้องเครื่องนะครับ ของตัว สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นฝาครอบเครื่องปกตินะอันนี้มันมีรอยอยู่แล้วนะ มันมีทุกคันนะครับ เพราะว่ามันมีแผ่นยางอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องคันนี้นะครับ พวกแบตก็เป็นแบตแห้งนะ ตัวนี้เป็นแบตแห้งลูกใหญ่นะครับ พวกผมชอบด้านหน้ามากเลยนะ กันชนแนบสนิทไฟใสปิ๊งนะครับ รถเดิมๆนะครับ เนี่ยแบตแบตแห้งนะครับ ลูกใหญ่นะครับ แล้วก็แผ่นพงแผ่นเพจอะไรต่างๆ เนี่ย เดิมหมดนะครับ ไม่มีคราบสนิมเลยนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ แก้มเกิ้มคานเคินนะครับ คือไม่มีรถคันไหน รถปีสิบสองแล้วจะเดิมได้ขนาดนี้นะครับ ดูหัวน็อตดิ ไม่มีขยับ ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะ ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มเลย ปั๊มยงปั๊มแจ็คนะครับ อุปกรณ์คือก็ตามอายุการใช้งานนะ เพราะมันถึงปีสภาพที่ต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อันไหนต้องเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วดูคานด้านหน้านะครับ ใสๆนะ ปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ ส่องลงไปได้เลยนะครับ ปิ๊งปิ๊งนะครับ รถใหม่ๆแบบนี้นะครับ ราคา หกแปดเก้า ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถออกฟรีดาวน์ได้นะครับ กับ Fortuner คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยสุดจัดนะครับ ประหลัดไม่ต้องบอกให้ภาพมันเล่าเรื่องได้เลยนะครับ รถเดิมๆนะครับ สวยมากนะ คานบนคานล่างนะครับ หม้อน้ำเดิมนะครับ รถสวยมาก กรองอากาศ Air โฟร์ มีอยู่ครบหมดนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างติดรถเดิมๆนะครับ นี่แก้มเกิบนะครับ ดูได้เลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่า ถ้าใครไม่ซื้อถือว่าพลาดนะครับ ถ้าอยากมาดูรถคันจริงก็เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีขยับนะครับ แตะกันให้เห็นชัดๆนะ ท่อไอเสียเดิมนะครับ ตัวเทอร์โบอยู่ล่างนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี ตัวเทอร์โบมันอยู่ต่ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอมแอร์อะไรต่างๆนะครับ รถเดิมๆนะครับ ดูได้เลย ไม่มีคราบน้ำมันแม้แต่หยดเดียวกับรถปี สิบสอง คันนี้ สวยจริงๆนะ สวยจริงๆ ไม่มีที่ติเลยนะครับ กับ Toyota Fortuner นะครับ ที อาร์ ดี Sportivo คันนี้นะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี วี เอ็น Turbo รถปี สิบสอง ไมล์ สองแสนสามพัน นะครับ กับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อเถอะครับ ติดต่อติดต่อผมได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก ครับ เนสเพชรยนต์ครับ